เอาบายดีบายดีอยู่ดีมีแห้งยังบ่แรงตับตับพี่น้อง เอฟ ซี ที่รักของช่องใยบี้เลิฟมื้อนี้จะได้มาทำการ จัดรายการนะครับวันเสาร์อาทิตย์ทุกวันเสาร์อาทิตย์ สี่โมงเช้าถึงเที่ยงครับสองชั่วโมงครับจัดรายการทุกวันเสาร์อาทิตย์ ขอฝากไว้กับพี่น้องติดตามในช่อง YouTube ใยบี้เลิฟนำแน่เด้อครับเด้อกดพิมพ์เข้าไปครับ คำว่าใยบี้เลิฟ
เฮาน้ำสิท่วมท้องฟ้าปลาสิแลนกินดาวชาวเวียงจันทน์กำลังวุ่นคนเมืองไทยอย่าเฝ้าคุมบัดเธอกรุงเทพห้างยังจะวุ่นก่อเวียงสบายดีพี่น้องวันเสาร์วันอาทิตย์พบพ้อกับแม่ยายบี้คือเก่า ในรายการแม่ยายบี้พาเพลินพาเพลินตัว ติดตามกดมาขอเพลงน้ำแม่ยายบี้กับเปิดไทยคือเก่า ช่องใยบี้เลิฟนี่ละเด้อมันว่าหายากครับอันเช่นนึงไปถามว่าแล้วไปพุ่นละในบ้านพะนะ มันไปถามในบ้านนั่นไปบ้านหลังนั้นก็ไปเทศเอาคือว่ามานี่พุ่นแล้วไปทางใต้พุ่นเพราะว่า เอามาอยู่เฮียนอีหลีตะคนฉันดอก โอ้ยเพิ่นโชคดีซื่อๆดอก เพิ่นโชคดีดวงส่งไข่ซื่อๆขดวงบ่ดีบางแน่สามหาสี่มือก็บ่พอจักเทื่อ เอาข้อมูลมาจังสั้นเนาะ เออข่อยไปตรวจสอบบังเบิดแตะข้อมูลคนหั่น ข่อยกดปุ่มปุ่มดาวเทียมหูจักเบิดทั่วโลกต่อไผเป็นไผหั่น แต่ตอนนี้ข่อย แต่ตอนนี้ข่อยก็หูจักการบ้านการเมืองคือกันเด้ เมื่อวานการบ้านโอ้ยข่อยปวดหัว หลานข่อยปึกคิดบ่ได้ ฮะ อันฟ้าก็มาคุ้นหุ่นคิดบ่ได้จักเทื่อเนี่ยอ่อนบ่เฮ็ดเวียกนะมีแต่แต่บังแต่เฟซแต่ไล ฮะ ส่วนมากครูมีแต่หาผลลบให้นักเรียน บ่เอาผลบวกให้จักเที่ยครูก็เล่นเฟซเล่นไลน์คือกันในลางเทื่อก็ได้ ฝากเด้อสวัสดีนางเอ้ย ขอเพลงใดนำน้อ เพลงใดกว่า ห่มบักคอรออายน้อ พิเศษให้น้องจูแจงผู้น้ำเน จากน้องจุ๊บจิ๊บนี่ละวัดตี มามาสิตัวปลาก็ตี
เอาได้ยินข่าวว่าจังสั้นตัว
ป้า อีหลาที่ไปกินต้มปลาพ่อยี่มาเด้อ
เฮ้ยไปกินน้ำเพิ่นนะต้มปลาหั่นน่ะ
ตายอยากต้มปลาพ่อยี่
แม่นตัวใหญ่ๆคอใหญ่ๆตัว
มันมาปลาเข็งทั้งนั้นมันนี่ทีนี้
ปลาเข็งทั้งไงทั้งไงทั้งไงอยู่ทั้งนั้น
ที่จะได้ไม่ไงเพิ่นว่า
แม่นทั้งพุ่นมีแต่แนวใหญ่ๆ
อีหลาที่ไปกินต้มปลาพ่อยี่แท้ๆนี่ล่ะ
ไปน้ำเพิ่นเสร็จตัวนางเอ้ย
อีหลาที่สวนประกอบที่พ่อไปหาประทุน
จ้าแม่น
ไปคืนประกอบนี่มึงเจ้าอยู่ใกล้กับประกอบ
สังพยานสินเฮียนะไปขึ้นมากอกก็ได้
ถึงเนี่ยตั้งแต่กำลังให้อาจารย์ตัว
อันใดล่ะนาง
นั่นล่ะ
โอ้ทั้งมิมตีนาง ทั้งมิมหอยโข่งเนาะ
ว่าจะทั้งหมดแดงกับทั้งนิ่มแหละ
โอ้ หมดแดงกันทั้งมิมละวัดต
เดียเขาก็ไม่ได้จะไม่แดงเนาะ
ี โอ้ยสงสารเนาะ
อันว่าพิเศษไปให้อีน้องฝนนั่นเด้อ
ให้พี่น้ำฝนพุ่นนั่ง
ไอ้หูหลอกเสียงหูสว่างหูเฮาหูยังไอ้บ้านนั่นแหละ
ให้เบิดสุคนนั่นละวัดต
ทั้งเขาทั้งคนเขาหูเขายังไอ้เบิร์ดแหละจ้า
ี จ้าแมน
เราเป็นเพียงทั้งหมดทุกคนนั่นล่ะ
แฟนเพลงเหมือนสุคนสุคน
หาไม่ตุยไม่พร้อมกัน
แม่ตุ้ยแม่ชมผู้นำสะเด้อ
จังคลาน้ำนี่เด้อ
รักแท้สั้นคาราผู้นำแน่
หนาไม่เด้อจ้า
นะไม่โจโกโจโกผู้นำ
สวัสดีจ้า
หวัดดีจ้า เอาย้อนชุดอึบฮัลโหล
ย้อนแม่นบ่ล่ะคะเสด็จแม่ค่ะ
โอ้ ยแม่นจนว่าลูกชะเด็นลูกรับได้พุ่นละเนาะ
โอ้ยเสด็จลูกคือห้ามบ่ได้เสด็จแม่คือย้อนเอาย้อนเอาเด้อค่ะ
โอ้ยขันหับบ่ได้สมาสิได้เว้ากับเสด็จแม่และเสด็จลูกเอ้ย
เอาลูกก็ตกแล้วตกอีกเสด็จแม่ก็บ่มีกระโดดคุบไว้เนาะ
จะแม่นมือบ่เหนียวเนาะบัดแนวหนึ่งคือมือเหนียวนี่แท้ บัดแนวหนึ่งชนะแม่นก็ดอกกระเดือแท้
วันนี้คือแต่ขึ้นมือเหนียวบัดว่าตีนกับแย่เลยค่ะ
เฮ้ ยบัดแนวหนึ่งจะแม่นเหนียวจะแม่นบ่ผิดเป้าจักเถื่อ โพดโพ
บัดรับลูกแล้วมือคือบ่เหนียวค่ะ
อันใดก็
บัดกดรับลูกกระโดดทับลูกสาวก็คือบ่เหนียวล่ะคะ
อากาศเย็นความเหนียวเลยแห้งก่อนนางเอ้ย
เอาเป็นยังสั้นดีค่ะ
เป็นจังสันทำนองนั่นละคนงามเลย
ขอไม้ไปขาขั้นบ่คะ
อันขอไม่กระทันอยู่
หลานสาวเจ้าภาพให้แม่ละจ้า
เอาหลานสาวเจ้าภาพน้อ
จ้า
จ้าเมน
เอามอบนะคะ
เอาเต็มที่
เอามอบให้โอ้ย ลูกสาวบ่บ่หลายดอกจ้า
อันเว้าตามสบายใจนะเอ้ย
สามสี่คนแม่เด้อจ้า
เอาเต็มที่เด้อ
เอามอบให้แม่ผู้ไทยเป็นพิเศษพิเศษนะจ้า
ให้แม่ผู้ไทยพิเศษพิเศษพุ่นนำ
จ้าแล้วก็น้องไส้หลาผู้ไทยพร้อม
น้องชายล่ะผู้ไทยนำ
พี่เหมยน้ำเด้อจ้า
ให้เหมยพุ่นนำแม่รักแท้พุ่นนำ
แม่รักแท้ แม่รับฝันน้ำเด้อจ้า
แม่รอฝันพุ่นนำ
ลูกแก